สิบสอง ราศีผมจะคอนเฟิร์มให้คุณอย่างชัดเจนนะครับนี่คือคลิปที่จะรวบรวมดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีมาคอนเฟิร์มกันตรงนี้ว่าวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายน หกแปด ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้ครบถ้วนจริงๆทั้ง สิบสอง ราศีแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับในช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าแย่ๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเพราะว่ามีดาวนะฮะในมาตรฐานถึงสี่ดวงเลยก็คือดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเกตนะครับเป็นทั้งเกษตร เป็นทั้งมหาอุดโอ้โหเรียกได้ว่าดีเยี่ยมทีเดียวสำหรับดวงชะตาที่เกิดราศีเมษมิถุนกรกฎกันตุลแล้วก็ราศีมังกรนะครับต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนท่านจะดูคลิปนี้เนี่ยนะก็ฝากกดแชร์กดถูกใจนะครับกด subscribe นะครับคอมเมนต์สิ่งเป็นมงคลมาได้เลยนะสมหวังดังปรารถนาสมหวังดังตั้งใจนะครับเรียกได้ว่าเริ่มต้นดีๆทุกอย่างก็จะดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเอาละมาต้องบอกนะฮะว่าชาวราศีเมษมิถุนกรกฎกันตุลมังกรช่วงนี้นะคุณมีอิทธิพลของดาวเกตดาวเกตเนี่ยเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดาวเกตเป็นดาวของต่างประเทศนะครับดาวเกตเป็นดาวของเซนส์เป็นดาวของรางสังหรณ์ดาวของคำพูดที่เป็นปากพระร่วงนะครับคือช่วงนี้นะต้องบอกคุณเลยนะก่อนอื่นคุณฟังเคล็ดลับนี้ไว้ให้ดีนะคุณห้ามเลยนะครับห้ามด่าตัวเองห้ามด่าคนที่คุณรักห้ามด่าคนในครอบครัวหรือพยายามหลีกเลี่ยงการคิดไม่ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทั้งคำพูดและความคิดของคุณมันจะเป็นจริงขึ้นมาครับตรงนี้ต้องระวังเรียกได้ว่าปากพระร่วงแม้แต่ความคิดก็ยังพระร่วงเลยเพราะนั้นเนี่ยห้ามด่าตัวเองห้ามด่าลูกด่าเต้าด่าบริวารเด็ดขาดนะครับในทางไม่ดีเดี๋ยวมันเป็นไปตามปากจริงๆเพราะนั้นช่วงนี้นะฮะเช้ามาเลยฮะคุณมองไปที่กระจกยิ้มเลยนึกได้พยายามยิ้มนึกถึงสิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆนะครับดาวเกตเนี่ยนะครับได้รับผลของสุขที่เป็นเกษตรด้วยเนี่ยหมายถึงจะหนุนนำในเรื่องของการเงินไงเรื่องของการเงินเรื่องความรักนะสุขนี่เป็นเรื่องเงินเลยนะฮะเรื่องความรักเนี่ยเน้นๆอยู่สองอย่างเลยเรียกได้ว่าการเงินการทองเนี่ยจะพ้นไปแน่นอนนะครับเขาบอกว่าได้ผลดาวเกตเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสได้พบเพื่อนเก่าได้เห็นของแปลกๆมีโอกาสได้เห็นสัตว์แปลกๆหรือจะได้ไปพวกที่เขาโชว์สัตว์เข้าใจไหมฮะอ่าโชว์สัตว์ตามห้างตามอะไรตามสวนสัตว์อะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสได้ชมวัตถุโบราณในช่วงนี้แต่ต้องระมัดระวังนะฮะเมื่อดาวเกตมาก็มักจะมีเรื่องของอาการปวดหัวปวดไหล่ปวดหลังสักนิดนึงตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยต้องบอกนิดนึงฮะดาวเกตเนี่ยก็เป็นดาวของต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้ของต่างประเทศมีโอกาสจะได้สินค้าต่างประเทศได้ของแบรนด์เนมต่างประเทศรวมถึงนะครับแม่ใครที่อยากจะไปต่างประเทศมีโอกาสมีโอกาสจะได้ไปมีแปลนนะฮะมีความตั้งใจ ตกงานอยู่นะครับลองสมัครบริษัทที่ชื่อเป็นต่างประเทศหรือทำของต่างประเทศขายนะครับอ่าอันเนี้ยจะดีมากๆเลยแต่เตือนนิดนึงนะฮะในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณเองต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปไหนมาไหนยามวิกาลดึกดึกดื่นๆคนเดียวหรือเที่ยวสถานที่อโคจรของหายเดี๋ยวจะมีปัญหาตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับดวงของคุณเนี่ยโดยพื้นฐานของราศีนี้เมษมิถุนกรกฎกันตุลแล้วก็มังกรเนี่ยนะครับต้องบอกช่วงนี้เนี่ยโอ้โหมีดาวดีเหลือเกินนะฮะดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นมหาอุดพฤหัสก็เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้โชคให้ชัยที่จะเป็นเรื่องของความพ้นไปจากสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตแต่ช่วงก่อนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะมันหมดกำลังใจมันเครียดมันมันไม่ค่อยมีความหวังคนมองไม่เห็นคุณงามความดีทำอะไรก็คนชอบมองข้ามหัวแต่ตอนนี้ฮะคุณจะเริ่มดีขึ้นบอกได้เลยนะคุณจะเริ่มดีขึ้นเพราะผู้ใหญ่จะเมตตาคุณคุณจะมีโอกาสได้โชคจะได้สิ่งของอันพึงใจมีโอกาสได้ของฝากนะครับได้ของขวัญเกี่ยวกับอาหารการกินของใช้เล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยจะมีมาแน่นอนได้รับความเมตตาจากพระผู้ใหญ่นะฮะผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครองมีลาภใหญ่ประสบความสำเร็จในชีวิตครับช่วงนี้ถือว่าโอเคนะครับก็ต้องพูดตรงๆครับว่า หลายคนจะเครียดนะฮะเอ๊ะหมอกฤษณ์ชีวิตจะเอาตัวรอดหรือเปล่ามันเหนื่อยเหลือเกินนะช่วงนี้นะบางคนโดนโกงนะครับบางท่านก็โดนหักหลังแล้วก็มีเรื่องให้ต้องกังวลใจเครียดนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องบริวารอะไรปวดหัวไปหมดนะครับแต่ต้องบอกว่าคุณจำคำพูดผมไว้นะคุณเอาตัวรอดแน่นอนคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนตรงนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยครับปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับใครที่โสดอยู่คุณฟังนะฮะในช่วงนี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามาจะเป็นอาจจะมีอยู่สองเกณฑ์ไม่อ่อนกว่าก็แก่กว่ามากๆไปเลยรวมถึงนะครับจะเป็นเชื้อจีนจะเป็นคนมีเชื้อจีนหรือนะครับเป็นลูกครึ่งต่างประเทศหรือเขาเคยอยู่ต่างประเทศมาก่อนอย่างนี้นะครับมีโอกาสนะครับแต่เน้นย้ำทุกครั้งครับการจะคบหาดูใจกันต้องเจอตัวกันเจอตัวจริงๆนะครับอย่าไปคุยกันเฉพาะในแชทในไลน์ในโทรศัพท์อะไรพวกนี้ไม่เจอตัวกันนะฮะนะฮะอย่างนี้เราไปปักใจอันนี้ไม่เอานะฮะเตือนเอาไว้ก่อนมันเดี๋ยวมันจะโดนหลอกตรงนี้เรามันระวังด้วยนะครับในเรื่องสุขภาพครับต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องปวดหัวปวดหลังปวดแขนปวดขาอะไรต่างๆนะครับวิธีแก้ดวงชะตาท่านในช่วงนี้คือกำไลกิจคอนเฟิร์มผมนี่ก็ช่วยได้นะฮะพอจะเป็นกำลังใจให้ท่านนะฮะแล้วก็หนุนดวงได้นะฮะแต่ที่สำคัญครับวิธีการที่ท่านจะแก้ไขตรงนี้ให้ท่านนะครับซื้อนะฮะเกี่ยวข้องกับมีดเกี่ยวกับมีดเกี่ยวกับคัตเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนำไปถวายวัดหรือว่านะครับนำไปให้อ่าโรงเรียนนะฮะหรือว่านำไปให้สถานที่ที่เป็นโรงเจเพื่อที่เขาจะได้เอาไปทำอาหารนะครับเพราะต้องบอกว่ามีดนะเป็นสิ่งที่ฟันฝ่าอุปสรรคเพราะฉะนั้นครับชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะฮะอะไรที่ติดขัดก็จะถูกฟันนะฮะให้มันกระจายนะครับเออนะฮะปัญหาอุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปอย่างดีเยี่ยมแน่นอนเลยนะฮะตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะครับถามว่าดวงชะตานี้เป็นอย่างไรต้องบอกว่าดวงชะตาในสัปดาห์นี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ อยู่ในเกณฑ์ระดับกลางค่อนข้างไปทางดีมากนะครับเพราะนั้นอะไรที่คุณทุกข์ร้อนที่คุณเครียดที่คุณวิตกกังวลนะครับคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนตรงนี้ผมคอนเฟิร์มเลยคุณไม่ต้องกลัวอย่าลืมสิ่งที่ผมพูดนะครับคิดดีต้องคิดดีช่วงนี้และพูดดีต้องให้กำลังใจตัวเองและอวยพรลูกหลานบริวารเพราะปากคุณเป็นพระร่วงแช่งใครตอนนี้มันจะเป็นไปตามปากรวมถึงแช่งตัวเองคิดไม่ดีกับตัวเองด้วยต้องระมัดระวังนี่ขีดเส้นใต้ย้ำๆตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่ลืมนี่เป็นเคล็ดลับในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีพิจิกราศีธนูราศีกุมราศีมีนนะครับเอาละมาเรามาคอนเฟิร์มกันเลยดีกว่านะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดแชร์นะครับคอมเมนต์นะครับคำเป็นมงคลมาหน่อยนะสาธุน้อมรับคำทำนายนะครับอ่าตรงนี้นะนะเอาละมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่าหกราศีนี้ครับในช่วงสิบหกวันแรกนะฮะของเดือนพฤศจิกายนนะต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะนะฮะที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดีมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะแล้วก็เรื่องของอาชีพนะเรียกได้ว่าการเงินกับอาชีพเนี่ยมันจะดีขึ้นหลังจากที่คุณเนี่ยเครียดแล้วก็เก๊กซิมมามากเลยทีเดียวนะครับมีปัญหาตลอดครับนะฮะเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องจุ๊บจิ๊บจ้อยจ้อยอะไรปวดหัวไปหมดนะฮะแก้ไขตรงนี้เดี๋ยวไอ้นี่มาใหม่จุกจิกน่ารำคาญจริงๆนะฮะแต่ต้องบอกคุณว่าเอานะยังไงก็ตามครับช่วงนี้การเงินเริ่มดีขึ้นเริ่มขยับตัวได้รวมถึงเรื่องอาชีพเรื่องการงานท่านใดตอนนี้อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลยนะฮะหรืออยากจะทำอะไรช่วงนี้ทำได้เลยแต่อย่าลงทุนเยอะอย่าลงทุนหนักเอาว่าลงทุนพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันอย่าโลภในช่วงนี้นะฮะแต่ต้องบอกฮะถึงแม้การเงินการทองดีฮะแต่ได้อย่างมันต้องเสียอย่างเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังด้านของจิตใจครับช่วงนี้จะค่อนข้างคิดนะฮะคิดเยอะคิดซ้ำคิดซ้อนนะฮะย้ำคิดย้ำทำบางทีคิดว่าตัวเองเป็นซึมเศร้านะฮะเป็นอะไรอย่างนี้เลยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการเงินไปได้สามารถหมุนเงินผ่านได้อย่างแน่นอนเลยต้องบอกนะครับในเรื่องของความรักนะสำหรับหกราศีนี้คนโสดอยู่ต้องบอกเลยมีโอกาสนะฮะที่จะเจอคนที่ดีเข้ามาพัวพันนะครับอย่างจริงใจนะฮะแบบไม่ใช่จริงโจ้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสพบเจอกันแบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเลยนะครับแต่คุณต้องยอมรับข้อหนึ่งก่อนนะครับว่าถ้าจะหวังว่าเขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณจะมาทำให้คุณรวยจะทำให้คุณปลดหนี้เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้ครับก็จะได้ความรักกันแบบเพื่อนๆแล้วก็ช่วยกันแบบเหน็ดเหนื่อยหาเงินหาทองนะจะเอาสบายตกถังข้าวสารเนี่ยช่วงนี้ยังไม่มีนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าความใจร้อนความจุกจิกของคุณนะฮะจะทำให้มีปัญหาได้นะฮะถ้าคุณไม่ระงับอารมณ์ทั้งสองฝ่ายนะครับมันจะทำให้ทะเลาะแล้วก็ งอนงอนกันอย่าทำเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดกันเลยนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของญาติพี่น้องครับช่วงนี้นะฮะญาติผู้ชายคนผอมสูงผิวขาวจะให้ความช่วยเหลือแก่คุณได้นะครับเพียงแต่คุณจะต้องเอ่ยปากแล้วก็พูดมากๆสักหน่อยตรงนี้จะดีสำหรับญาติผู้หญิงหรือลูกน้องผู้หญิงที่มีรูปร่างอ้วนเตี้ยแล้วก็ผิวขาวนะฮะคุณจะเหนื่อยจิตเหนื่อยใจมากเพราะว่าเขาจะนินทาว่าร้ายคุณลับหลังเออโดยเฉพาะเป็นรุ่นน้องเป็นเพื่อนที่ต้องระวังเลยนะนะฮะตรงนี้นะครับการเงินครับต้องบอกว่าไปได้แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะแต่เอาตัวรอดนะฮะหมุนเงินได้ทันและถ้ามีเรื่องคดีความการเงินเข้ามาคุณก็สามารถเอาตัวรอดได้แต่ขออย่างเดียวอย่าประมาทเลินเล่อและอย่าโลภด้านการลงทุนนะครับโชคลาภของคุณจะมาจากการถามเลขกับคนแก่หรือผู้หญิงนะฮะรูปร่างอ้วนผิวสองสีและการดูทะเบียนรถคันสีเขียวคันแรกที่คุณได้เห็นในวันที่คุณจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมีโอกาสมากเลยนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกการงานของคุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงอาชีพใหม่ได้นะครับถ้าคนลักษณะท้วมคล้ำนะฮะแนะนำงานใหม่ให้สามารถทำได้เลยถ้าอยากจะทำงานเสริมอะไรไม่มีปัญหาครับสามารถทำได้สิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้คือเรื่องเพื่อนนิดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนรูปร่างอ้วนนะฮะผิวออกสองสีหรือไปทางดำนะฮะจะนำเรื่องไม่ดีมาให้คุณนะฮะควรระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแชร์เรื่องเช็คเรื่องเงินหรือเรื่องยาเสพติดนะครับอย่าไปเกี่ยวข้องการค้ำประกันเอกสารใดๆเด็ดขาดไม่งั้นจะมีปัญหานะครับสุขภาพนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ระวังปวดท้องน้อยบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะโรคลำไส้อักเสบหรือเป็นไมเกรนนะครับช่วงนี้แนะนำว่ามันนั่งสมาธิสวดมนต์หน่อยนะครับเพราะว่าคุณเองนั้นเนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับแนะนำว่าไปดูซิว่าปลายเท้ามีกระจกอยู่ปลายเท้ามีลักษณะเป็นอะไรที่ให้เงาเราสะท้อนหรือเปล่าคนจีนเขาเชื่อว่าจะทำให้เรานอนไม่หลับอาจจะหลับแล้วก็รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลานะครับถ้ามีกระจกอยู่ปลายเท้าเอาออกถ้าเป็นทีวีอยู่ปลายเท้าแนะนำเอาผ้ามาปิดก่อนนอนนะครับตรงนี้จะดีมากๆเลยต้องบอกว่าการเงินการทองนะฮะสามารถไปได้นะครับแต่คุณไม่ควรจะประมาทในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการใช้สอยอย่าโลภเพราะจะมีคนแนะนำในสิ่งผิดๆให้คุณนะครับมาหลอกลวงคุณในเรื่องการลงทุนจะแบบโอ้ประเภทแบบแม่แบบเดี๋ยวจะรวยนะลงทุนอย่างนี้นะครับเออนะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเอาล่ะที่สำคัญเลยนะฮะ ผมก็แนะนำนิดนึงกำไลกิจคอนเฟิร์มของผมนะครับเป็นกำลังใจให้คุณอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับท่านใดที่รู้สึกว่าแหมช่วงนี้มันติดขัดเหลือเกินช่วงนี้มันทำอะไรมันก็รู้สึกย่ำแย่เหลือเกินนะครับเอากำไลของผมไปใส่เพื่อเป็นกำลังใจนะเพราะทำด้วยราชาฤกษ์อัญเชิญคาถาสิบเอ็ดบทใส่ในนี้ยังไม่พอนะครับยังมีสัญลักษณ์สิบสองราศีนูพิสตาใส่ลงไปด้วยนะครับเอาล่ะต้องรีบแล้วล่ะครับตรงนี้นะฮะใส่เพื่อความสวยงามและเป็นกำลังใจที่ดีเอาล่ะท่านใดสนใจนะครับเพียงว่าสนใจในคอมเมนต์ได้เลยตอนนี้เลยนะฮะเพียงว่าสนใจในคอมเมนต์เลยนะครับหรือว่าส่งข้อความทักเข้ามาเลยว่าต้องการบูชากำไลนะครับมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะสำหรับของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายน หกแปด นะครับก็คือ หนึ่งสี่หกเก้า ลองสับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า สี่หนึ่งสี่หกสี่เก้า หกสี่หกหนึ่งหกเก้า เก้าหกเก้าสี่เก้าหนึ่ง เลขเหล่านี้นำโชคให้กับคุณครับ